อื้อหือไม่ธรรมดาพี่เวียร์ลั่นแรงหลังเบลล่าโชว์ท่ายากกลางไอจีแม้ต่างฝ่ายต่างยุ่งกับงานของตัวเองแต่ความรักที่มอบให้กันยังหวานฉ่ำมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายจนวันนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 สำหรับคู่รักข้ามช่องเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและเบลล่าราณีแคมเปญที่มักจะมีโมเมนต์หวานมุ้งมิ้งแซวกันออกสื่อตลอดจนหลายคนก็ลุ้นและเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีบ้างนะ ล่าสุดเห็นแล้วไม่ได้จริงๆใช่ไหมเฮียเมื่อสาวเบลล่าโชว์ท่ายากออกกำลังกายฉีกแข้งฉีกขาพร้อมระบุว่า Self love is better best love โดยมีแฟนหนุ่มสุดหล่อรีบเข้ามาคอมเมนต์แซวสนั่นทันทีว่าห่างไปนานยังทำท่านี้ได้ไม่ธรรมดาแหมความเฮียคลั่งรักความแซวความอวยแฟนนี่ยืนหนึ่งเลยนะ